ดาบแสนศึกพ่าย หากเสมาไม่อาจหักศึกให้พ่ายทั้งแสนแล้ว ก็จงเปลี่ยนไปสู่มือคนอื่นเถิด แต่หากดาบนี้หักศึกได้สมใจ ศัตรูคนไหนลุกรานไทย เลือดมันคนนั้น ต้องหลั่งทาแผ่นดินอยุธยาแห่งนี้
ลุปีมาแม่ พุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด สมเด็จพระเจ้าแปร ได้ยกไพร่พลทั้งมอญและพม่า มุ่งสู่แผ่นดินศรีอยุธยาด้วยแสนยานุภาพอันเกรียงไกร สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรถทรงกรีทัพไทยเข้าปะทะด้วยณทุ่งเมืองกาญจนบุรี ทัพหน้าฝ่ายไทยได้รุกล้ำข้าศึกตองอูจนแตกพ่าย พอทัพหลวงพระเจ้าแปรหนุนกลับ ทัพหน้าซึ่งนำโดยในทัพทะลงไกลอาทิขุนวังสนองพระองค์ขุนณรงค์วิชิตขุนวิเศษสรไกลจำต้องถอยทัพร่นมาจนถึงหน้าพระที่นั่ง อันเป็นทัพหลวงของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทหารไทยถอยทำไม ใครอาสาต้านมันไว้ที ใครต้านมันได้กูจะบำเหน็จ ทหารไทยมีฝีมือเพียงแค่นี้เหรอวิ่งมามันจะฆ่าให้หมดเลยมาดิวะเข้ามา ไอ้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  ไอ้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  ไอ้ตะพุ่นย่า กูจำมึงได้ มึงสำแดงฝีมือดาบสองมือถวายทูลกระหม่อมพี่ข้า มึงชื่ออะไร
ข้าพุทธเจ้า เสมา เดิมเป็นหลวงโจมจตุรงค์พระเจ้าค่ะ
ไอ้เสมา ไปรบเถอะ ไปเด็ดหัวนายทัพพม่า สมิงพระตะเบิดมาให้ได้
พระเจ้าค่ะ
ไอ้ตะพุ่นย่าช้างชนะแล้ว ข้าศึกเสียขบวน ทหารไทยรบ รุกเข้าไปบรรจบทัพพระเจ้าอยู่หัวณบัดนี้
สมเด็จพระเจ้าแปรแตกทัพในวันนั้น ทัพหลวงของสมเด็จพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสบรรจบกันเข้าทำลายทัพพระเจ้าแปรซึ่งมีกำลังพลทั้งมอญและพม่าถึงห้าหมื่นต้องแตกพ่ายกลับไป